กราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนั่นในคนเดิมกับเกม Three Kingdom Origin นะครับ หรือว่าสามก๊กยุทธจักรแห่งขุนพลนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำคลิปเกี่ยวกับประดับนั่นเองนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่พูดถึงKingdom 2 ตัวใหม่เนาะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำประดับกันนะครับ ซึ่งประดับเนี่ยก็จะค่อนข้างมีหลากหลายนะครับ วิธีหาง่ายๆก็ให้เรามาที่รัฐกิจก่อน มาที่ยุทโธปกรณ์นะครับ แล้วก็มาที่ร้านค้าประดับนะครับ มาดูตรงพิมพ์เขียวนะครับ เราสามารถซื้อพิมพ์เขียวอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งบอกเลยนะ ผมไม่รู้ข้อมูลว่า แต่ละอันมันเป็นยังไง อันนี้ผมแจ้งจากใจเลยว่าผมไม่ทราบจริงๆ คือต้องซื้อมาก่อนสมมติว่าถ้าซื้อมาแล้วปั๊บ มันจะไปอยู่ตรงไหน มันก็จะมาอยู่ในคลังสมบัตินี่ครับผมอย่างเนี้ยผมซื้อมามีพิมพ์เขียวอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วเราก็มาเปิดดูสร้างดูปุ๊บ พอสร้างปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าต้องใช้ไอเทมอะไรถูกไหม ดินพันไหมเหล็กเย็นอะไรพวกนี้ถูกไหม หาจากไหนเดี๋ยวผมขอเปิดดูทุกอันก่อนแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่ารายการที่จะได้เนี่ยมีอะไรบ้างเห็นไหม ตามนี้ รายการที่1ปุ๊บ อันนี้กดดูปุ๊บ แล้วก็คือเราแค่ดูทุกอันน่ะ วางพลังแก่งปัญญาเลิศนำทัพ นะโอเค อันนี้ก็จะบวก status ถูกไหม โอเค แล้วก็มันก็จะมีอันที่2ก็คือตรงนี้ นี้ คือมันสุ่มนะเพื่อนๆว่ามันจะได้อะไรนะครับ โอเค เรารู้แล้วว่าแปลนมันเป็นแบบนี้ถูกไหม แล้วก็รู้แล้วว่า อันแรกเนี่ยรายการแรกเนี่ยมันจะบวก status นะครับ รายการที่2เนี่ยมันจะสุ่มอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้ มีโอกาสได้ตามนี้น่าจะเหมือนกันนะ เจ้าปัญญาเป็นแม่ทัพเจ้าพลังรู้แผนเกราะหนาถูกปะ ขอดูนี้หน่อยนะ เจ้าปัญญาเป็นแม่ทัพเจ้าพลังรู้แผนเกราะหนา เหมือนอันที่2น่าจะเหมือนกันหมด ขออนุญาตดูเหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกันหมดทุกอันนะ โอเค ตามนี้ แล้วก็อันที่3เนี่ยเหมือนจะต้องสุ่มเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่า status แต่ละอันเนี่ยน่าจะเหมือนกัน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือแบบเหมือนเวลาสุ่มเนี่ยมันน่าจะเหมือนกันนะครับ ถ้าลองกดขัดเกลา อย่างอันที่4เนี่ยก็จะสามารถกดขัดเกลาได้เดี๋ยวมาลองทำทีละ step พร้อมๆกันนะครับ โอเค เรารู้วิธีหาตัวแบบแปลนแล้วเนาะก็คือรัฐกิจยุทโธปกรณ์ร้านค้าประดับนะครับ ส่วนวัตถุดิบเราสามารถมาซื้อได้ในร้านค้านะครับ เราสามารถมาซื้อได้ในร้านค้าตามนี้ก็จะมีใช้ค่าคุณูปการนะครับ ไปสู้กับคนหรือเหรียญทอง หรือเหรียญทองแดงในการซื้อหินอัปเกรดนะครับ แล้วก็ได้จากวรรณกรรมพวกที่เป็นผมเพิ่งรับไปก็คือกล่องนี้เนี่ยกล่องของขวัญพินเขียวก็คือเติมแล้วก็ เวลาพอมันถึงเลเวล50เนี่ยมันก็ได้รับนะครับ หรือ กิจกรรมอื่นๆแล้วกันอันนี้ผมไม่พูดถึงนะฮะ โอเค แล้วก็ คราวนี้มาดูในเรื่องของวัตถุดิบหาได้จากไหนบ้าง หลักๆก็จะมีคดีความ เวลาเรากด refresh เนี่ยมีโอกาสจะเจอหีบสมบัติประดับนะครับเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับพวกนี้ มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับ ชัดเจนว่าโอกาสที่จะได้รับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยพวกหินอัปเกรดก็มีเหมือนกัน ซึ่งไอ้กล่องพวกนี้วันหนึ่งที่ผมเคยได้สูงสุดเนี่ยก็คือ 16 กล่อง คือผมกด refresh อะจนมีไอ้กล่องเนี้ยโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณ 4 ชุด ประมาณ10 13ถึง16 กล่องนะผมจำไม่ผิด คือมัน 4 4 16อ่ะ ก็คือหาได้จากตรงนี้ด้วย คือช่องทางการหามันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนเจ้าไข่มุกเรื่องวิญญาณเนี่ย หาได้จากร้านค้า กวาดล้างพื้นที่เลเวล7ขึ้นไปทำนา พวกนี้มันก็มีโอกาสได้ไข่มุกวิญญาณ ไอ้ไข่มุกเรื่องวิญญาณเนี่ยเรามาดูกันว่ามันทำอะไรนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวก่อนเริ่มเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งตี เก็บเลเวลนิดนึงนะครับ มันจะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวมันจะเสียค่าเหนื่อย2เท่า นะ ชึบ โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับ ก็ไปที่ ไปที่ คลังสมบัติ แล้วก็เลือกว่าจะเอาอะไรนะครับ ผมอยากได้พัด เหมือนกันนะมันเหมือนกันนะ ซึ่งอันที่4ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่เราต้องลองใช้ดิ้นพันไหมกับแผ่นไผ่ ผมเก็บครบพอดีก็เลยมาทำคลิปนะครับเหมือนกันนะ งั้นผมเอาพัดนี้ พัดขนนกผมสร้าง ชืบ โบะสร้างสำเร็จนะครับ <laughs> ไอ้เย้ยสร้างพัดได้สเต็งอยากจะร้องไห้ ถ้ากดแยกล่ะ กดแยกจะได้อะไร หลังจากแยกทหารประดับเป้าหมายจะหายไปถาวร หลังจากแยกทหารจะคืนไข่มุกเลื่อนวิญญาณ 80% ที่ใช้ในการอัปเกรดตามเลเวลและประดับ หลังจากแยกทหารจะคืนไข่มุกชุบวิญญาณ แปลว่าไม่คืนวัตถุดิบ ไม่คืนวัตถุดิบ คิดว่างั้นนะ ไม่รู้คืนเปล่า ใครคิดว่าคืนก็ พิมพ์บอกหน่อยนะครับ แต่เนี้ยทำขนนกกะเอามาใส่นักเวท ออก strength 4น้ำตาจะไหล โอเค ไม่เป็นไร เราจะทำการอัปเกรดนะครับ เวลาอัปเกรดเนี่ย เราจะใช้ไข่มุกเลื่อนวิญญาณ ก็คือไปหาได้จากที่บอกเมื่อกี้ หรือในร้านค้า หรือไปกวาดล้าง หรืออะไรก็ตามนะครับ มันมีโอกาสได้นะครับ เราก็จะอัปเกรดเป็นเลเวล 5 ก็กดอัพ 1 ใช้กันเยอะขึ้นนะ เห็นไหม 2 3 ใช้เยอะขึ้นนะครับ ปึ๊บ หลังเลื่อนขั้นแล้วจะกลายเป็นสีม่วงกด ปั๊บ คราวนี้เนี่ยเขาต้องการเลื่อนขั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเลเวล 5 แล้ว พอเลเวล 5 เนี่ย ผมสุ่มได้เจ้าพลังบวก strength อีก 2.5 เป็นพัดนะ นี่คือพัดนะ <laughs> สุ่มได้โคตรเหี้ยเลยนะครับ โอเค การที่เราจะเลื่อนขั้นได้เราจะต้องจ่าย อันนี้ ไอหยกสีฟ้านะครับ ก็คือเราต้องซื้อได้จากร้านค้าอย่างเดียวนะครับ มาดูปุ๊บ ผมซื้อได้หรือเปล่าวะเนี่ย ผมซื้อไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่า อะไรเพราะว่าผมซื้อไปแล้วนะครับต้องรอ reset วันจันทร์ แล้วผมไม่มีตังเติมตรงนี้ด้วยนะ อ่ะโอเคก็อธิบายให้ฟังว่าถ้าเรามาถึงตรงจุดนี้เนี่ยเราสามารถ จ่ายตรงนี้ได้ จ่ายไข่มุกชุบวิญญาณตรงนี้นะครับ เพื่ออัปเกรด ให้เจ้าตัวประดับเนี่ยเป็นสีม่วงนะครับแบบนี้ นี่ครับเราได้พัดมาแล้วถูกไหม เนี่ยถ้าเรากดเลื่อนขั้นปุ๊บเนี่ยโดยการจ่ายตรงนี้เนี่ยสีม่วงเนี่ยมันก็จะถูกกระตุ้นสุ่มออกมา ก็คือมีโอกาสสุ่มได้พวกนี้ นี่ก็คือมีตั้งแต่โจมตีด้วยพลังโบนัสความเสียหาย strength เพิ่มขึ้น 18% ต่อเนื่อง 15 วินะครับกำลังสะสม วินาทีที่ 15 โบนัสความเสียหาย strength บวก 15% ต่อเนื่อง 30 วิอะไรประมาณนี้ครับสงบ มีโอกาสต้านทานสถานะควบคุม มีโอกาสจะได้เอฟเฟกต์สงบส่วนใหญ่แล้วมันจะแบ่งเป็นก่อนกับหลัง เมื่อเริ่มต่อสู้มีโอกาส 20% ได้รับเอฟเฟกต์สงบ นะครับเมื่อวินาทีที่ 15 มีโอกาส 15% ได้รับเอฟเฟกต์สงบเห็นไหมมันจะมีก่อนและหลังอ่ะส่วนใหญ่อันนี้ก่อนอันนี้ช่วงต้นเกมอันนี้ช่วงกลางเกมช่วงต้นเกมกับ15วินาทีเนี่ยชัดเจน ฮิวแรงขึ้น ฮิวแรงขึ้นเห็นป่าวว่าจะมีก่อนและหลังเห็นไหมครับ แล้วก็เหมือนกันครับเวทก็เหมือนกันนะครับรับการรักษาก็เหมือนกัน เมื่อเริ่มต่อสู้โบนัสลดความเสียหายต่อเนื่อง 12% 15 วิอันนี้ก็เหมือนกันเห็นป่ะ30 วิ แค่ดูแค่มันมีก่อนกับหลังเท่านั้นเองนะครับ critical อัตรา critical แม่นยำหลบหลีกผมคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับน่าเหมือนกันหมดนะผมคิดว่าเหมือนกันหมดเพราะว่าไอ้ที่ใส่อยู่เนี่ยเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะผมได้กำเนิดลมมานะครับ แต่ที่ดีกว่านี้ก็คือตรงนี้ นะครับรอลงมือเนี่ย นะรอลงมือเนี่ยเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับมันก็ค่อนข้างเยอะเห็นไหม มีอะไรบ้างนะครับก็คือเมื่อสวมใส่ค่าครอบงำของตนเองบวก1นะครับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น CP บวก1แต่มีคนเทสแล้วก็คือ CP บวก1คือบวก1จาก5เป็น6จาก5เป็น6ก็ยังงงอยู่ <laughs> มันบวกทำไมนะครับมันเป็น CP 21บางทัพใส่ไม่ได้ผมก็ยังงงๆอยู่นะเพื่อนในทัพบอกมา ขนาดต่อสู้ INT Strength และนำทัพบวก2 2แต้มนะครับบำบัดเปิ๊บเปิ๊บลดความเสียหายปั๊บปั๊บคือมันจะมากกว่านี้อีกนะถ้าเราตีบวกอันนี้ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ นะ ผมขอดูแป๊บอันนี้มันได้รอลงมือมาเห็นปะ มันได้รอลงมือมาเดี๋ยวผมลองหารอลงมือ น่าจะไม่มีในนี้ปะ เพราะว่าผมสุ่มได้มาแล้วไงมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นในนี้นะ นี่ไง เห็นไหมครับว่าขณะต่อสู้วินาทีที่15อันนี้ไม่ใช่อันนี้รอลงมือ อันนี้ต้องขึ้น อันนี้มันเป็นอะไรวะ แป๊บหนึ่งผมงง ขออนุญาตดูแป๊บ เนี่ยวินาทีที่15โบนัสความเสียหายสุดท้ายต่อเนื่อง30วิทำไมตรงนี้มันเขียน 3.3 ถูกไหมแต่อันเนี้ย มันเขียน 2.5 เพราะอะไรมันถึงมากขึ้นเพราะว่าเราอัพเต็มเลเวล10แล้ว คือพอเราอัพเลเวลปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับจนเต็มที่เลเวล10เนาะมันก็มีหลากหลายอ่ะเพื่อนๆต้องมานั่งอ่านเนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้ความเสียหายสุดท้ายบวก 2% สลับคมรับการรักษาเดี๋ยวเพื่อนๆกด stop เอานะผมไม่ขออ่านหมดเพราะมันเยอะมากๆนะครับทุก 7.5 วิ เนี่ย ฟื้นฟูทหาร เนี่ยมันเยอะมากๆครับคือมันสุ่มตามนี้แหละครับ คือมันสุ่มตั้งแต่สร้าง อัพเลเวล จนปลดขั้น2สุ่มขั้น3และสุ่มขั้น4มันคือมันสุ่มเลยสุ่มแบบสุ่มเลย อ่ะ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้นะครับพอเราสร้างเสร็จสมมุติว่าอันนี้ผมไม่สามารถอัปเกรดได้จริงเพราะว่าผมไม่มีหินนะครับขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยอันนี้มันก็จะสุ่มพอเราเป็นพัดนกยูงปุ๊บมันก็จะสุ่มพวกนี้ พอเราสุ่มเสร็จปั๊บแล้วเราอัพเลเวลปั๊บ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 มันก็จะให้อัพ มันก็จะกลายเป็นดาบถังซี นะครับโดยการจ่ายอีก500ทองพูดง่ายๆเพื่อนๆจะจ่ายทองอ่ะทั้งหมด 1,500 จากไหนบ้างนะครับเดี๋ยวฟังนะ ก็คือ จ่าย 1,500 จากไหนบ้างมีอันนี้ไข่มุกชุบวิญญาณนะครับในการเลื่อนขั้น เป็นสีม่วง แล้วพออัพไปสักแป๊บหนึ่งตอนจะขึ้นเป็นสีทองอ่ะจะจ่ายอันนี้ก้อนหนึ่ง จะจ่ายอันนี้ก้อนหนึ่งนะครับกลายเป็นสีทอง และถ้าสุ่มได้ไม่ดีผมซื้อมา2เม็ด อย่างเนี้ยผมสุ่มไปแล้วก้อนหนึ่งนะครับครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกในการรีออฟใช้คำว่าหลอมหลอมใหม่อันเนี้ยจะจ่าย1ลูกเพื่อเปลี่ยน ตอนแรกผมได้ไม่ดีเลยต้องจ่าย1ลูกเพื่อเปลี่ยน นะครับ ผมขัดกาวไปแล้ว1ครั้งเห็นป่ะผมจ่าย500ใช้1ลูกเนี่ยครั้งที่2คือใช้2ลูกผมจะเปลี่ยน ปึ๊บ ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไป5ครั้งความเสียหายโจมตีทั่วไปครั้งถัดไปเพิ่มขึ้น 13.33 13.3% อันนี้คือห่วยมากเพราะอะไรเพราะว่า ผมเคยได้อันนี้ อันแรก ครับ ผมได้อันนี้อันแรกและผมสุ่มกลายเป็นอันนี้ <laughs> <laughs> เห็นไหมมันก็เลยแบบอีหยังวะ get ป่ะเนี่ยคือนี่คือสุ่มให้ดูซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่า ห่วยและ ห่วยเลยคราวนี้อันนี้คือห่วยเลยนะครับเพราะว่า อันเนี้ยนำทัพกับอินเนี่ยใส่ให้ใครก็ได้อินบวก 5% เนี่ยใส่ให้นักเวทใครก็ได้อันเนี้ยคือเหมาะกับลีบองซึ่งกำเนิดซึ่งสีม่วงเนี่ยมันไม่สามารถสุ่มใหม่ได้ get ป่ะสีม่วงเนี่ยไม่สามารถหลอมใหม่ได้แต่ไอสีเนี้ยมันสามารถกดขัดเกลาได้ สามารถหลอมใหม่ได้ get ไหมแต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็แค่กดแยกออกมาเห็นไหมว่ามันจะคืนอะไรมาบ้าง เนี่ยนี่คืนอะไรมาบ้างแต่มันไม่คืนสีเขียวนะ มันไม่คืนสีเขียว นะครับ อันนี้เอาให้ดูถ้าผมกดแยกเนี่ยผมก็จะเสียดาบถังซีไปอ่ะผมแยกให้ดู อ่ะ ต้องเอาออกก่อนปึ๊บอ่ะผมแยกให้ดูเลย ไม่กังวลอ่ะปึ๊บผมได้ไข่มุกมาอ่ะปึ๊บผมมาอัพ นี่เลื่อนขั้นอัพให้ดูสดๆเลยยอมเลยอ่ะกดเลื่อนขั้น ปั๊บ อ่ะเมื่อเริ่มต่อสู้โบนัสความเสียหาย บวก 12% ต่อเนื่อง15วิอันนี้ดี เข้าพวกเห็นไหม strength 8บวก 2.5 เป็น strength เมื่อเริ่มต่อสู้โบนัสความเสียหายบวก 12% เห็นป่ะต่อเนื่อง15วิอันนี้ดีอันนี้ดีถูกไหมคราวนี้ทำไงต่อถึงจะเปิดใช้แล้วก็แค่อัปเกรดครับ เดี๋ยวขอลองกดหลอมแป๊บ คือหลอมตรงเนี้ยจะหลอมได้ก็ต่อเมื่อเปิดรายการหลอมตรงนี้ถึงจะหลอมได้ get ไหม อันนี้คือสุ่มแล้วสุ่มเลยแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆถ้าใครคิดว่าแก้ไขได้บอกหน่อยแต่ผมหาวิธีแก้ไขไม่เจอนะ เนี่ยผมได้มาปุ๊บทำไงให้ได้ใช้ก็ต้องคือต้องอัพไปเลเวล10แล้วก็อัพครับใช้ไอ้เจ้าเนี้ย เนี่ย อัพเห็นป่ะมันก็จะบวกตรงนี้เข้าไป ปุ๊บ ปุ๊บใช้หินเยอะขึ้นนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อย ก็ปลดเลเวลเต็มแล้วพอปลดแล้วทำไงหลอม หลอมครับ ใช้อันเนี้ย1ก้อน1ก้อนก็คือ500อ่ะ500ทองโอ้โหจ่ายเยอะเลยวันนี้ อ่ะซื้อ ปุ๊บ ซื้อเสร็จปั๊บ ก็ไป หลอม หลอมให้ดี คือมันสุ่มอ่ะคือเนี่ยมันสุ่มอยู่แล้วหลอม ไป มา strength แล้วก็ไป strength ครับ ขณะต่อสู้อัตราหลบหลีกบวก 1.8% หลังจากตนเองสร้างความเสียหายอิน มีอัตรา 5% ที่จะทำให้อัตราแม่นยำของเป้าหมายลดลง 5% ต่อเนื่อง 7.5 วิทับซ้อนกันมากสุด 5 ชั้น ดีไหมอ่ะเราก็มาดูกับอันที่เรามี มันก็ไม่ดีถูกไหม เนี่ยมันก็ไม่ดีถูกไหมหลบหลีก สร้างความเสียหายอินมีอัตรา 5% 5% เองนะ มีอัตรา 5% ที่ทำให้อัตราแม่นยำของเป้าหมายลดลง 5% ต่อเนื่อง 7.5 คือแม่งน้อย น้อยจัดอ่ะผมจะเปลี่ยนผมจะจ่ายอีก อ่ะผมจะจ่าย อีก500อ่ะ โอเค ซุมไหม อ่ะอะไรที่อยากได้คราวนี้ ก็ขออันที่มันเป็นความเสียหายเป็นความเสียหาย strength ละกันอ่ะอันนี้ เปิ๊บเปิ๊บความเสียหายสุดท้ายอ่ะได้อยู่อ่ะ สลับคม เมื่ออัตราเป็นครั้งแรก ทุก 7.5 วิทำให้ฝ่ายทั้งหมดฟื้นฟูทหารรอบตัว 50และ 50 เพิ่มฟูทหาร ในมีทหารในขอบเขตเพิ่มขึ้น 2 เท่า การต่อสู้รับการรักษา สเต็งสูงสุดนะ โบนัสความเสียหายอันนี้โอเค ยอมเสียแม่นไป 10 เปอร์ได้อยู่ อันนี้ 20 มีโอกาส 12% ที่จะได้ผิดแผน ขี้ขาด เมื่ออยู่ในควบคุมทุก 1.5 วิจะฟื้นฟู ทุกครั้งที่สร้างความเสียหายทหารคงที่และเป็นเปอร์เซ็นต์ 3 ครั้ง จะฟื้นฟูเลือด 0.5% ของตัวเอง ขณะต่อสู้ความเสียหายแผดเผาติดพิษพลังมารบวก 8% ขณะต่อสู้วินาทีที่ 6 และ 15 มูลค่าความเสียหายอิน สร้างความเสียหาย passive skill อัตราคิ active แล้วเกิด critical จะฟื้นฟูอันนี้ดี กระหายความโลภเนี่ยดี คือไล่ active แล้วติดคิจะฟื้นฟูเลือด กลับมา 3 เปอร์ก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ฟื้นอ่ะก็โอเค อันนี้ดูดเลือด ดูดเลือดอิน เฉพาะวุยกุยแกด้วย โอ้โหโคตรโหดเลย อันนี้ก็ดูดเลือดเหมือนกัน อ่ะ <coughs> ก็ดีกว่าอันนี้กดเลยกดเลย <laughs> ขณะต่อสู้ทุกวินาทีหลังจากนั้นทุกๆ15วิตนเองจะได้รับโบนัสความเสียหายอินเพิ่มขึ้น คืออันเนี้ยอินเลย ขณะต่อสู้วินาทีที่6และหลังจากนั้นทุก15วิ ตนเองจะได้รับโบนัสความเสียหายอินบวก 2.6% เอฟเฟกต์นี้สามารถทับซ้อนได้ ก็อันนี้โอเค คือมันน่าจะทับซ้อนได้เรื่อยๆคืออันนี้ดีนะ อันนี้ดีอันนี้ผมพูดเลยว่า อันนี้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่ไม่ดีคือ2อันนี้แหละ strength 8กับ strength 5% เมื่อเริ่มต่อสู้โบนัสลดความเสียหายบวก 12% ก็คืออันนี้ก็โอเคอยู่แล้วไม่ติดถูกไหมก็คือโดนตีเบาลงหนังเหนียวกับกลยุทธ์วิจัยเนี่ยโอเค ขณะต่อสู้วินาทีที่6และหลังจากนั้นทุก15วิ จะได้รับโบนัส ก็ประมาณ10ก็เอา 2.6 คูณ ประมาณ4ครั้งนะครับ 2.6 คูณ4เพิ่มมาประมาณ 10.4% ก็ถือว่าโอเคนะในมุมผมถือว่าได้ใช้อันนี้ก็ได้ใช้อันนี้ก็ได้ใช้มีแค่2อันนี้แหละที่ไม่ได้ใช้ขนาดนั้น อันนี้คือใส่ได้แล้วอ่ะก็โอเคอ่ะเดี๋ยวใส่ให้จิวยี่
吾虽不及魁旷，
นะคุ้มอยู่คุ้มอยู่
闻弦声有音，
ไม่แย่
足之以阿谁。
ไม่แย่ครับ ไม่แย่ถือว่าได้ใช้ เสียดายแค่2อันนี้แต่ไม่เป็นไรครับไม่ติดเพราะว่ามันไม่ได้บวกเยอะมันบวกน้อยครับมันบวกน้อยอันนี้ได้ใช้อยู่แล้ว จริงๆใส่ให้ลกซุนก็ได้นะครับใส่ให้จิวยี่ก็ดี คือเหมาะกับตัวที่ชนน่ะ ตัวที่ชน เพราะอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง late game นะครับอาจจะไม่เหมาะกับทีมจิวยี่ด้วยนะ บางที แต่ก็ถือว่าโอเคนะผมมองว่าถือว่าโอเคมากๆกับอันนี้นะครับก็ใส่ได้ เห็นไหมครับว่าการทำประดับเนี่ยมันค่อนข้างว้าวุ่นนะ <laughs> ใช้คำว่าว้าวุ่นเลยนะเนี่ยคราวนี้เนี่ยผมก็ต้องสะสมไอเทมใหม่แล้วคราวนี้ผมมีแบบแผนถูกปะ อย่างอันนี้เนี่ยผมขาดหินดั้งเดิม6ก้อน นะครับ จริงๆมันก็น่าจะทำได้แต่ว่าผมก็ไม่สามารถอัปเกรดได้อยู่ดีเพราะว่าผมไม่สามารถซื้อมุกไอ้มุกสีฟ้าได้เพื่อมาอัปเกรดถูกปะ ก็ อันนี้เสาเข็มก็เดี๋ยวไว้ถ้าได้อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจแล้วล่ะว่าประมาณไหนเนาะเดี๋ยวขอดูที่ร้านค้าแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยผมสามารถซื้อได้ เนี่ยผมจ่ายเนี่ยซื้อ5ก้อนได้ซื้อได้ซื้อได้ถูกไหม แล้วเพื่อไปสร้างนะครับเพื่อไปสร้างเนาะ ประมาณนี้อยากจะบอกว่าไข่มุกวิญญาณเนี่ยไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าเงินเหลือก็ซื้อนะครับถ้าไม่เหลือก็ไปตีข้างนอกไปกวาดล้างไปอะไรมันได้นะครับเวลาเราไปกวาดล้างแต่พวกนี้ไม่น่าได้นะ แต่ถ้าไปกวาดล้างแร่ตอนผมกวาดล้างแร่มันได้นะครับ ผมขอดูแป๊บ เวลาผมตีแร่เลเวลสูงๆอ่ะ มัน drop นะเพื่อนๆขออนุญาตเอาให้ดูแป๊บนึง เนี่ย พวกแร่8เนี่ยมัน drop ไข่มุกเรื่องวิญญาณเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องซื้อนะครับเราแค่ขยันตีแร่เฉยๆ ก็นี่คือให้ดูสดๆด้นๆเลยนะครับ สุ่มเหมือนกันหมดแหละอยู่ที่ว่า เราสุ่มได้อะไร ตรงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ค่อนข้างเสียเงินเยอะ คนที่เติมเนี่ยเขาก็จะทำได้หลายๆชิ้นนะครับคนที่เติมเนี่ยเขาก็จะซื้อมาแล้วก็สร้างเพราะเขาสามารถเปย์ได้เลยไง เขาสามารถเปย์ประดับได้เลยแล้วตรงประดับเนี่ยมันรีทุกๆวันทุกๆอาทิตย์อ่ะวันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์ก็จะ reset ตรงนี้ใหม่ถ้าไม่คิดถ้ามีเงินเราก็แค่ซื้อพวกนี้ทิ้งไว้จะได้ทำประดับได้หลายๆชิ้น พวกคน พวกเทพทูส่วนใหญ่พวกคนที่เปย์นะส่วนใหญ่เขาจะทำกันได้ประมาณสัก3ชิ้น ที่ผมเห็นนะ ทำได้ประมาณสัก3ชิ้นโดยทั่วไปก็จะทำได้กันประมาณคนละชิ้นเป็นพื้นฐาน แต่คนที่เปย์ส่วนใหญ่จะประมาณสัก3ชิ้นครับจากที่ผมเห็นนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวมาลองแอบส่องดู เนี่ยเดี๋ยวมาลองดูของคนนี้นี่ เนี่ยเขาทำอันนี้มาเนี่ยเขาได้อินปุ๊บเนี่ยบนรถถึกขึ้นอ่ะ ขณะต่อสู้เมื่อทัพทหารฝ่ายศัตรูอยู่ในสถานะเลือดไหลและหวั่นไหวตนเองได้รับความเสียหายอินที่ทัพดังกล่าวสร้าง 4% ผมไม่รู้ว่าพวกเข็มขัดพวกอะไรพวกนี้ มันคนละแบบหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ ตรงอาวุธตรงเนี้ยตรงสีส้มเนี่ยผมไม่มั่นใจนะ ว่ามันเปลี่ยนมันเหมือนกันหมดหรือเปล่ายังไงถ้าเพื่อนๆสังเกตแล้วก็มาพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้มีข้อมูลทั้งหมดจริงๆอันนี้ก็คือเทสให้ดูกันสดๆเลยนะครับ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ